สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ไป จัดขลุบหมุนมาใหม่ครับ หลังจากที่เมื่อวานลองเอารถไถเดินตามมาย่ำนะครับ ที่ผมปั่นหมักฟางไว้ครับ ก็โลมเยอะจัดนะครับโลมหนาจัด เดินตามไปไม่ไหวครับ ก็ใส่ วินหน้าเครื่อง4 ครึ่งครับปกติผมก็จะย่ำได้ ต้องลดลงหน้า4ครับ4 ครึ่งควันไหล พอใส่หน้า4ก็บางทีก็ ควันไหลเหมือนกันครับ ก็เลยตัดสินใจไป ซื้อขลุบหมุนครับ อันนี้ก็เป็นของ สยาม อิมพลีเมนต์นะครับ ก็เป็นขลุบหมุนเจ้าแรก ของประเทศไทยครับ ก็ผลิตมาถ้าผมจำไม่ผิดก็เกือบ10 ปีครับ จากรุ่นแรกหัวเกียร์ตัวนี้ครับ จะเป็นของอิตาลีแท้ครับ อันนี้จะเป็นของจีนครับ ก็การรับประกันก็รับประกัน6 เดือนครับ ไม่แน่ใจว่า500หรือ600 ชั่วโมงผมก็ไม่ได้ถามแต่ว่าสอบถามจากช่าง ที่บริษัทครับก็ลูกค้าไปใช้งาน ก็ยังไม่มี ตัวไหนเสียครับแล้วก็ตัวที่ทดลองใช้งานอยู่ก็ ยังใช้งานทดลองอยู่ได้ดีครับ อันนี้ก็จะมีปีก กบรอยนะครับ ทั้งสองข้างครับ ทั้งซ้ายแล้วก็ข้างขวา มีตัวล็อกมาให้พร้อมครับ จะมีปินล็อกมาให้ครับ ทำปินล็อกมาให้พร้อม ความกว้างอยู่ที่2.40 เมตรนะครับ ก็ รวมปีกไปด้วยนี่ก็3 เมตร 3 เมตร 20หรือไงเนี่ยฮะ ก็ฟันจะเป็น แบบนี้นะครับ มีทั้งหมด5ช่อง มี5ช่องครับ มีช่อง4ใบกับ อันนี้มีช่องเป็นช่อง5ใบ เป็นช่อง5ใบครับ ช่อง5ใบแล้วก็ ช่อง4ใบ อันนี้จะ4ใบครับอันนี้จะ5ใบ เป็นสลับฟันปลาเฉียงครับ การที่ผมเลือกของบริษัทนี้ก็เพราะว่า เขาเป็นเจ้าแรกครับ ที่พัฒนาและออกแบบโดย กรมวิศวกรรมการเกษตรครับ เนี่ยครับกรมวิจัยเกษตรวิศวกรรมนะครับ กรมวิชาการเกษตร ก็เป็นเจ้าแรกของประเทศไทยครับ ก็เดี๋ยวลองดูปั่นนะครับ จะผ่านไหมครับนาลมๆจะเป็นยังไงจะออกมาดีไหมครับ
ทดลองปั่นไป2รอบนะครับ เพื่อปรับตั้ง ขลุบครับ ตอนนี้ก็ได้ องศาพอดีแล้วครับ ก็ถือว่าเรียบดีนะครับ ทดลองปั่นไป2รอบ ริมคะนานี่ก็เป็นรอยย่ำ เมื่อวานนี้ครับ ย่ำด้วยขลุบถาด ก็รอยไหนนี่ก็เป็นรอยที่ลองปั่นไปรอบแรกครับ กะที่แปลงนี้ 11 ไร่นะครับอันนี้ 11 ไร่ เป็นนาอันเดียวครับ ก็ตรงหัวมุมที่รถมานั่นก็จะลมหนักครับเพราะว่า เป็น ดินถมครับเอาดินสระไปถม มันเป็นหนองเก่าครับ มันลึก ก็ทำนาดำนะครับ ทำมา6รอบครับ รอบนี้ก็ดำไม่ไหวครับ ต้องหว่านเอา ก็เดินด้วยเกียร์5นะครับ เกียร์หลัก2เกียร์รอง2เดินด้วยเกียร์6มันดูดครับ รถวิ่งไม่ออก ก็ถือว่าผ่านนะครับใช้ได้ มันจะเป็นภูรอยรถเกี่ยวครับ เพราะว่าผมก็ต้องปั่นให้มันลึกหน่อยเพราะว่าถ้าไม่งั้น เวลาย่ำมันก็จะลำบากครับ ตรงนี้ก็โลมนะครับ หน้าสระน้ำไม่แห้ง น้ำซึมออกทั้งปีครับ ตรงนี้จะเละครับเป็นวุ้นเลยครับ เรียบดี ตรงที่รถไปนั่นก็โลมนะครับโลมทางนั้นเลย ก็ตอนนี้เย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิป2ต่ออีกคลิปนึงครับรายละเอียดต่างๆ ที่ ยังไม่ ได้ บอกทั้งหมดนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ